กับข้าวใส่น้ำเนี่ย กินไปเบิดแล้ว ย่านบ่อิ่ม ความสุขความเจริญลูกก็ได้ มีแต่ความสุขความเจริญ ขนมนี่ก็ได้ มีแต่ขนมจีน คิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้น มีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำๆ รวยๆ เฮ็ดหยังก็ให้ได้
บ่แม่น อีให้ซื้อมาซองบ่
โตบ่กินนำจักเทื่อเว้ย ซื้อมาซองกินบ่เบิดก็ใส่ตู้เย็นไว้มา
ไว้ตำซั่วบ่
ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ นี่ก็เอาใส่ตู้เย็นได้มื้อนึงบ่แข็งดอก เอามา
ซองก็หลายโพดนะ เดี๋ยวอีลองใส่ซองมันนะ อีลองเฮ็ดซองลองเบิ่ง
เอาดิ นี่คุณจะเอาบ่กินข้าวกับใส่นะ อันนั้นนะ เผือกกิน กินบ่เป็น กินซะ เป็นแต่ย่านบ่เป็นตะกิน
ลองกินเบิ่งอันนึงก่อนมา
มันของหวานหรือบ่วะ
บ่ เป็นของกิน
นะ บ่เคยกิน ย่านบ่เป็นตะกิน ซาลาเปาเผือกมักๆ คันมักๆ เฮ็ดหวานเผือก